วัสดีค่ะ
ไปส่งคนเขาหักออกดีออก
วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอไหนคะ
มันจ่าครับ
อำเภอมันจา จังหวัดขอนแก่นนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ จานแบบจานใบขี้เมานะคะ จานใบขี้เมา มาซื้อเองถึงที่เลยนะคะ มาซื้อเองถึงที่เลยนะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ คานเป็นคาน2ชั้นค่ะ คานมีความกว้าง1เมตร80นะคะ ถังมี4ถังค่ะ ใส่ข้าวได้ถังละ20กิโล4ถังก็80กิโลนะคะ ดูจานแหวกนะคะ จานแหวกเป็นจานใบขี้เมาค่ะ แต่ละขามีลูกปืนอยู่สี่ตลับนะคะ ข้างละ2ตลับก็เป็น4ตลับ8ขาก็มีทั้งหมดอยู่32ตลับนะคะ ตัวนี้นะคะ ในถังนี้ค่ะ จะเป็นจานดำเป็นกกนะคะ จานดำเป็นกกมันลงนะคะ ทีนี้เราก็จะแถมจานนะคะ แถมจานให้ลูกค้า คือจานแบบโรยนะคะ แถมจานแบบโรยให้ค่ะ นะคะแถมจานแบบโรยให้ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนออกได้นะคะ ชอบแบบโรยก็ใส่แบบโรยเข้าไป ชอบแบบดำเป็นกกก็ใส่แบบดำกกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ ดูกงจักรมี2กงจักร เพราะว่าเราแยกเผานี่ค่ะ เผาอย่างนี้เราแยกเผาออกเป็น2ด้านนะคะ เป็น2อันนะคะ เป็น2ท่อนนะคะ เป็น2ท่อน ตัวนี้ตรงปกนะคะ ตรงปก สวยงามค่ะ แน่นหนานะคะ ตัวนี้ เวลาเจาะคอนะคะ เราเจาะเป็น2รู มีรูล่างกับรูบนนะคะ เราเจาะนะคะ ดูนะคะ โดยรอบนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอ จันทคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเรามาซื้อถึงที่เลยนะคะ ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 0944699224 นะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดัง อังปึ๊บ สามารถส่งให้ได้ทันที ถ้าไม่สะดวกส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ ง่ายๆ หรือลูกค้าจะมารับเองก็ได้ ก็โทรมาก่อนนะคะ ว่าจะมารับสินค้า เราก็จะเตรียมสินค้าเอาไว้นะคะ ตัวนี้ ของตรงปกนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเราค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มันอยู่ที่ถนน